โอ้ สุดทีมาขึ้นหลังช้าง ไหว้พระ พระช้างได้นี่ได้ อ๋อ สุติมา อ๋อ สุติมาเฮ็ดหยังสุติมาอันนี้ คือมาขี่หลังช้างอันนี้ โอ้โต เร็ว หลวงพ่อมาแล้ว เพิ่นมาขี่หลังช้างหลวงพ่อตัวนี่ โอ้ย แล้วยังมาขี่หลังช้างหลวงพ่อนี่ แบบชี้ก็เป็นบาทสิ ขี่หลังช้างหลวงพ่อปาตู เพิ่นลึกแล้วนี่
รถได้เนี่ย
ว้าเพิ่นว่าโลดเพิ่นว่าซั่น โอ้โกยว่าโลดเพิ่นว่าซั่น ขี่หลังช้างเอ้ย ขี่หลังช้างไหว้พระแน่ไหว้พระแน่ ก้มขาบแน่ก้มขาบแน่ ก้มขาบ เร็ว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  ก้มขาบพระไว้ ก้มขาบเออก้มขาบนบนบนบ นบสองมือนบอ่าถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าใส่ผ้าพูน เร็วเร็ว ก้มหัวลง ถูหญ้า ถูหญ้าเร็ว ใหญ่สูงเด้อใหญ่สูงเด้อ ให้ผู้ข้าใหญ่สูงเด้อซะ เร็วเร็ว
รถแข็งแค่นี้เหรอ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเพิ่นสวดมนต์ให้ สวดมนต์ให้เช้าขี้ไห้ฮะ เร็ว เช้าขี้ไห้เด้อเช้าขี้ไห้เด้อ อย่าให้หลายเด้อ อย่าให้หลายเด้ออย่าให้หลายเด้อขี่หลังช้างเพิ่นเลยอย่าให้หลายเด้อ